เสี่ยนนท์ครับ บอสโจสิเปลี่ยนชื่อช่องเจ้าเลยครับเสี่ยนนท์ เป็นช่องเกาะติดอุ๋งอิ๋งลำเพลิน official นะว่าเจ้าลงคลิปคักอีหลี <laughs> เจ้าเกาะติดคักอีหลีเลย บอสโจลง บอสโจโพสต์ลงเฟซอะเด้ มันจะเปลี่ยนจากช่องเสี่ยนนท์ลำเพลิน official เป็น ช่องเสี่ยนนท์เกาะติดน้องอุ๋งอิ๋งได้ไหมครับ ของแท้เดียวเสี่ยนนท์เนี่ย เดเดเดลงให้ เอฟ ซี ได้มึง พ่อ เอฟ ซี บ่ได้เหงาในเงียบ มืดมือบ่ได้เมืองน้องอิงใจขาดได้ใจขาดปะ
นะ
ใจขาดบ่ได้เมืองน้องอิงนี่
เออบ่เบิ่งสว่างเที่ยงแล้ว
อ๋อ <laughs> นี่จอบเพิ่งได้เตียงแล้วนี่ สามไข่
เจ้าบ่มีหยังคืบหน้าเท่านี้
เออ วันที่ยี่สิบหกนี่บ่ยอมหรอกครับสามไข่ครับปล่อยพร้อมกัน
เบิ่งเบิ่งฮอดตั้งแต่ตอนที่ว่าหลวงพ่อมาให้พ่อเอกกับแม่น้อย อิหยังเอ่อ
อ๋อไอ้นั่นยังก็ทำพิธียังวะ
ทำพิธีเฮียนอิหยัง
วายวายเจ้าที่
เออนั่นเบิ่งแต่นั้น
อ๋อเมืองตอนนั้น
หลังจากนั้นก็แบกของอย่างเดียว
ไอ้ก็เมืองจะเสียนนท์คือกันแล้ววะช่องเสียนนท์ที่เป็นช่องกอติดน้องวิงลำเพิ่นเอาเชียแล้ว ของเทียไอเลียว ย่อมวะยี่พงนี่ เด้อย่อมอยู่วะ
หันหาคนที่คนโตนะไม่ครบนะ
ไอ้ปะ
แปดนาทีนั่นไปพุ่นหันหาคนที่โอ้น้ำ
ไอ้บ่ยอมเนี่ยไอ้ฮะไอ้บ่ยอมเนี่ย
ใครว่าเอาใครตั้งแต่ว่าเราเลยหมู่บ้านนี่
เออ เอามาเรื่องยังแสดงมาเนี่ย
นั่นแหละเจ้าเรื่องเจ้าเรื่องเสียน้มสนนเจ้าอะไร
เฮ้ยมาเรื่องนี้มาเรื่องนี้ มาเรื่องอันนี้ดีกว่า ทักไปซื้อบัตรมันคือบ่ตอบมา
เฮ้ยแล้วจุฬาหลาย เราซื้อของเขาวัดไปไฟดาวเว้นดิ
ทักไปเพจพ่อแม่น้องอิงเหรอเด้แต่เราอ่านแล้วแต่เราท่านได้ตอบ
เจ๊ นี่ไปเตรียมห้องน้ำเลยให้พี่นี่
เออ
หลายอย่าง
จีสาวของน้ำเอฟซีอีกว่านี่โอ้ผลบ่มีเวลา ส่งเลขบัญชีมาให้เฮาแล้ว ทักไปแล้วก็ได้ ห้องน้ำต้องสร้างไว้หลายเด้เนาะ ตั้งกี่พ่อกัน สองห้องนี่บ่พอดอกสองห้อง นัดรวมพล เอฟ ซี เลยวันที่สิบสองนี่ ถือลอตเตอรี่ไปเที่ยวเฮาเดี๋ยวถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ใส่ตะแกรงมาพ่อก็ต้องเออใส่ตะแกรงสิก็ได้ ใส่ตะแกรงเมื่อกี้มันเป็นไม้อันนี้ ใส่ตะแกรงแล้วก็เอานี่ทับถึงอีกก็ได้มันได้เนี่ยมันได้แข็งแรงเติม เมื่อกี้มันเป็นไม้เลยนะไม้อัดมันไม้ที่บอดถือฝนโดนไปมันก็หักมันได
อีหยังอ่ะ อ๋อบันไดบันไดเงี้ยนไป
มันไดของห้องซ่อมห้องซ่อม
อ๋อห้องซ้อมดนตรีบัดโจ
ห้องซ่อม อืมมันบ่มันเบิ่งแล้วมันบ่แข็งแรงลงไปแผ่นที่ซ่อมเนี่ยไม่ติดอยู่ไอ้
อ๋อ
เองทิ้งกันตกกันอยู่
อืม
มันเปาะมันโดนไปมันเปาะ บ่โดนดอก เดียวเท่านั้นเดือนเท่านั้น
วันที่สิบสองนี่คือสิไปทั่วประเทศเนาะ เอฟ ซี เนาะ อาจจะทั่วประเทศ เขาจะเดินทางไปวันที่สิบสอง งานใหญ่ได้งานใหญ่ได้ด้วย ไล่ได้ไล่ได้ ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ไล่ได้ หลังจากฮะ เดินทางไปบ้านหนองคู่แล้ว <laughs> เอฟซีทั่วประเทศได้เขาอยู่ไปเลย ไปอยู่ว่าสิเราตีวันที่หนึ่งอ่ะ <laughs> ถือวันที่หนึ่งนี่ไปแท้ ลางานไปได้ห้องถือวันที่หนึ่งวันที่สิบสองนี่ สิบสองมกรา บัวสิบสองมกรางานบุญเด้ งานเนี่ย พ่อแม่น้องยิงเป็นเจ้าภาพเนี่ย จ้างสาวหน่อยทำบุญไปมาลงโรงเรียน และ
โอ้
บัตรบัตรน้องคู่ ไล่ได้หลังจากหักคาหมอลำเราหยิบ ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ แต่หลวงลุงคนว่าจะซื้อมาให้ ซื้อมาจึงเอาไปถวายได้บ่ได้เอาเงินไปซื้ออุปกรณ์มา
เนี่ยถือมันค่อยสิถือถ้าเอาเงินไปนั่น
เออมันหอยถือ
อยู่บ่อยากเว้าหลาย
เออ
มันสิอายฮะ
ซื้ออุปกรณ์มาแล้ว
ซื้อไปเลยเขาสิใส่บ่ใส่อีกเรื่องนึง
แมนซื้อไปเลย
เออเอาไปตรงเงินเขามีหลายล่ะตรงเงินน่ะนะ
แต่ว่าทักไปเพจพ่อแม่น้องหญิงนี่แหม่มันอ่านอยู่แต่มันท่านในส่งเลขบัญชีมาให้นี่แหม มันจะส่งมาให้ยามใดวะ จะซื้อบัตรไว้เป็นที่ระลึกนะ
บ่แม่นมันเต็มแล้วติบัตรจักห้าพันใบหนึ่ง
หาพันหนึ่งมันเต็มหรอบ่เราอ่านซื้อแล้วบ่ส่งเลขบัญชีมาให้นะพี่น้อง เต็มหรอมั้งป่ะนี่
เอาแค่แถบนั่นเตรียมแล้วว่ะ
หาพันใบบ่พอขายดอก
คนละสิบละสิบละสิบได้เสียฟรีได้ลายเซ็น
หาพันใบนี่หาพันใบใบละร้อยเป็นเงินจักบาท หาพันคูณร้อย หาแสนบ่หรือหาหมื่น
ที่ให้ได้หน่อยก็เขาได้หาเงินดีได้ยัง
<laughs> หาแสน
จัดขาดทุนมานั่น
บ่แม่นหาพันใบนี่ใบละร้อยไหมหาแสนบ่
เออหาเงินบ่ได้ถ้าได้หอดเงินใจข้าวว่าเราอยู่
<laughs> ถามว่าลำเท่าไหร่สามแสนแปด
สามแสนสามแสนสามสามแสนนี่แหละ ต้นต้นนี่แหละบ่เกินห้าดอก
แตกล้านแตกแท้แล้วล้านแตกแท้แล้ว หาแสนเฉพาะบัตรแข็งได้หาแสนนี่
อืมแม่น
มันนี่ไปขายหน้างานอีกบัตรร้อยยี่สิบเด้
แม่นบ้านอื่นมันร้อยยี่สิบ
บัตรร้อยยี่สิบ แตกจังได๋ก็แตกล้านน่ะ โอ้ได้เงินทำบุญโอ้ยเป็นหาแสนหกแสนมาเด้อนี่ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ ซื้อทุกบาทเลยมันบอกแล้วว่า เอาแค่ค่าจ้างขึ้น
บ่รู้
สามแสน
บ่รู้รายละเอียดนะ
บอลวัดกี่ซื้อหมดเลยเงินน่ะ หักค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหักค่าหมอลำหัก
แต่ถ้าสิเป็นถ้าสิแม่นก็ให้โรงพยาบาลแถวบ้านเจ้าของนั่นล่ะ
เออวันโรงพยาบาลหนองคูนหรือมั้งอำเภอเมืองหรือมั้ง
อืม โรงพยาบาลใหญ่มันบ่ปานนั้นน่ะสิโรงพยาบาลนี่น่ะ ก็สิถามกันว่าซื้ออิหยังอันใดอันใดอันใดที่มันขาดแคลนนั่นแหละ
อืม ใจบุญนี่เรียวะ
ออกซิจงออกซิเจน
สุดยอดเลยน้องยิงเลย
เวลาบาดเจ็บหนักมาการแพทย์ก็แนวพาหั่นตั่ว
คนใจบุญเนาะครอบครัวนี่ มักทำบุญ มันจะได้เจริญเจริญต่อไปนะครับ
ธรรมดาอยู่
เอฟ ซี พลังเงียบก็เต็มที่ครับ วันที่ยี่สิบหกนี่มีข่าวว่าสามค่ายที่ปล่อยเพลงพร้อมกัน เอฟ ซี พลังเงียบ อดหลับอดนอน สู่ท้ายครับ เอฟ ซี พลังเงียบว่ะยี่สิบหกนี่ ถ่าย เอ็ม วี วันที่ไหนวะถ่าย เอ็ม วี วันที่ยี่สิบสาม ปล่อยเพลงวันที่ยี่สิบหก มึงยังมึงบ่จบอ่ะ
เบิ่งสร้างห้องห้องซ้อมรำ
คลิปผู้ใด
เก็บจานโอ
คลิป จานโอจานโอเต้ยเสด็จบ่
แม่น ลำแพนเออ ได้สิแล้วแล้ว ปูกระเบื้อง เฮ็ด กระจก
เฮ็ดน้องคู่นี่ที่เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาขาสองบ่เด้อ บ้านน้องอิงนี่
จักแล้ว
ที่เป็นอาณาจักร สาขาสองบ่เริ่มขยายขยับขยายทีไปเรื่อยเด้น้องอิง
บ่ทำนี่ล่ะ
แม่นบ่
ให้ไว้เฮ็ดเพื่อห้องน้ำก็เฮ็ด ปรับพื้นที่เพื่อคนไปเที่ยวมา ส่ำนี้ล่ะบ่หลายกว่านี้
วิ่งไหมใกล้ครบสามพันแล้วนะวิ่งไหม พร้อมไหมครับ สามสิบรอบพร้อมไหมคน ใกล้ผู้ติดตามครบสามพันแล้วนะ พร้อมไหม โอเค
<laughs> บ่
เอาครับ นักวิ่งผู้ร่วม
ฤดูกาล
ผู้ร่วมอุดมการณ์กีฬาน้ำอยู่ครับนี่ครับ <laughs> สามสิบรอบใกล้เลยพี่น้อง สองพันสี่ร้อยผู้ติดตามแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แตกสามพันแล้ว
บอกว่านั่นไปนี่ก็ให้ไปดูคลิปหลายๆแหน่ให้มันจะได้ไลฟ์สดได้ว่าว่าเจ้าก็เลยเออได้ครบชั่วโมงอยู่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ มา เอฟ ซี น้องวิงมากดติดตามช่องให้ในเด้อครับเด้อ
เบิ่งเบิ่งคลิปซอยกันแหน่ครับจะได้
ฝากเมืองคลิปซอยกันในเด้อครับเด้อ อยู่นี่ก็มีแต่ เอฟ ซี พลังเงียบแหล้วครับแถวนี้ ฝากซอยสนับสนุนในเด้อครับช่องแมงน้ำ official
ซื้อช่องเออแมงลัง
<laughs> ช่องแมงระงำ official ครับ แถวแถวนี้ก็มีแต่เอฟ
เปลี่ยนได้มันเปลี่ยนได้เด้มันเปลี่ยนชื่อได้เด้
ซีพลังเงียบครับแถวนี้ แถวนี้มีแต่ เอฟ ซี พลังเงียบแล้วครับ นี่ครับเวลาว่างหลังจาก เฮ็ดงานได้แล้วก็สิมารอปั่นวิวจังซี่แหละครับ เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกนี่เจอกันครับ ตายเป็นตายครับยี่สิบหกเนี่ย สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องนี้ทุกผู้ทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเด้อ สวัสดีครับ